จะแบกรับ ภารกิจของวีรชนในการทวงความยุติธรรมจนความยุติธรรมจะต้องปรากฏครับ ดังนั้นขอให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศรวมทั้งทั่วโลกด้วยไม่ต้องกังวลครับ ผมอ่านในเน็ต อ่านในโซเชียลมีเดียจำนวนมาก ด้วยความเคารพผมเห็นใจและเข้าใจ มีพี่น้องจำนวนมากครับก็เป็นห่วงว่าสุดท้ายแล้ววีรชนของเราจะตายฟรี ผมกราบเรียนทุกท่านนะครับว่าคณะประชาชนทวงความยุติธรรมจะเดินหน้าทวงความยุติธรรมจนกว่ามันจะปรากฏเป็นจริงหรือไม่พวกผมก็ตายไป ถึงพวกผมจะตายไปนะครับรุ่นใหม่ๆมาเยอะแยะ ผมเมื่อกี้นี้ผมแอบถามเพราะว่าผมอาจจะเป็นคนรุ่น70กว่าแล้วใกล้80ดังนั้นห่างเยอะมาก เดี๋ยวนี้เขาเรียกชื่อรุ่นเนี่ยแปลกๆผมก็เลยตามไม่ทัน ผมเนี่ยเป็น baby boomer แต่มันมี X Y Z มี millennium และมีรุ่นใหม่ๆด้วยผมเชื่อว่าสมมุติว่า ในช่วงชีวิตของผมเนี่ย ยังไม่เห็นความยุติธรรมผมเชื่อว่า รุ่น millennium ก็จะมาแบกภารกิจในการทวงถามความยุติธรรมและประชาธิปไตยให้กับประเทศนี้ต่อไปครับ จึงตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าพี่น้องประชาชนครับไม่ต้องห่วงครับ ภาคประชาชนเรามีครับและภาคนักการเมืองเราก็มี ภาคการเมืองที่เป็นประชาธิปไตยปรบมือให้ภาคการเมืองที่เป็นประชาธิปไตยทุกพรรคครับ เรามีทั้งสองภาค แต่มันต้องประสานงานกันครับ ภาคการเมืองก็ต้องเดินหน้าที่ในสภาให้เต็มที่ ขณะเดียวกันภาคประชาชนก็ต้องเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กกล้าให้กับภาคการเมืองด้วยใช่หรือเปล่าครับ ผมหวังว่านะครับ ภายใน4 ปีจากนี้เป็นต้นไป ผมไม่ได้ขีดเส้นตลอดอายุผมครับ ผมขีดเส้นแค่4 ปี แล้วผมกราบเรียนทุกพรรคการเมืองนะครับว่าท่านจะทำได้หรือไม่ เดี๋ยวเป็นภาระหน้าที่ของท่านนี่ขึ้นมาตอบครับ ว่าภายใน4 ปีเนี่ยท่านจะคืนความยุติธรรมให้กับวีรชนเมษาพฤษภาปี53ได้หรือเปล่าครับ ท่านจะคืนได้ไหม นะครับท่านจะคืนประชาธิปไตยที่แท้จริงให้กับประเทศนี้ได้ไหม นะครับผมได้กราบเรียนแล้วนะครับว่าผมฝากความหวังไว้ที่ท่าน แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าอุปสรรคของท่านจะมีมากมายขนาดไหนและท่านจะสำเร็จขนาดไหน แต่ถ้าหากว่าท่านไม่สำเร็จผมหวังว่า4 ปีจะสำเร็จนะฮะ แต่หากท่านทำไม่สำเร็จเนี่ยพวกเราประชาชนพวกเราคปช.พวกเราคณะประชาชนทวงความยุติธรรมโดยมีอาจารย์ธิดาเป็นเลขาธิการใหญ่ก็จะแบกภารกิจนี้ไปจนถึงที่สุดครับ หรือไม่ ผมสองคนจะตายไปก่อนคนอื่นก็จะแบกต่อไปเรื่อยๆไม่มีปัญหาอะไร ข้อต่อมาเนี่ยผมต้องเรียนด้วยความเคารพนะครับว่าผมมาวันนี้เนี่ย ด้วยความดีใจมากเลยปิติยินดีเป็นอย่างสูง ทำไมครับ เพราะว่าโอกาสมันเปิดสำหรับพวกเราแล้วโอกาสมันเปิดสำหรับพวกเราแล้วเราจะต้องได้รับความยุติธรรมอย่างแน่นอน เอ้า คุณหมอเพ้อฝันหรือเปล่า หมอเพ้อฝันไปหรือเปล่าฝันกลางวันหรือเปล่าไม่ครับ เพราะเรากำลังจะมีการเลือกตั้งในเดือนพฤษภาวันที่14พฤษภาปี66พวกเราฝ่ายประชาธิปไตยจะเลือกพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยเข้าไปในสภาให้ถล่มทลายครับ ใช่ไหมครับ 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 รอหน่อยสิครับ รอหน่อย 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 ผมเรียนนะครับ พวกเราอยู่ในที่นี้เนี่ย จำนวนเป็นเรือนร้อยก็จริง คนที่ดูถ่ายทอดอาจจะเป็นเรือนพันหรือเรือนหมื่นแต่เท่านั้นไม่พอครับเราต้องการเรือนล้านหรือเรือน30ล้านขึ้นไปเพื่อเลือกพรรคฝ่ายประชาธิปไตยทั้งหมดครับ พรรคเพื่อไทยเขาบอกว่าเขาอยากได้310สำหรับผมเนี่ยผมอยากได้บัญชีรายชื่อ100คนเป็นของฝ่ายประชาธิปไตยทั้งหมดเลยครับ ดังนั้นเป็นหน้าที่ของพวกเราครับ ในการไปบอกญาติสนิทมิตรสหายและคนใกล้ชิดว่า14 พฤษภา 66 ออกมาใช้สิทธิ์ให้มากที่สุดและเลือกพรรคฝ่ายประชาธิปไตยเท่านั้นครับ เท่านั้น ตรงนี้ผมขออนุญาตลงรายละเอียดนิดหน่อย คือเป็นธรรมดาครับมนุษย์เนี่ย 7,000 ล้านคนก็ 7,000 ล้านความคิด คนไทย 70 ล้านคนก็ 70 ล้านความคิดครับเพราะฉะนั้นพรรคการเมืองประชาธิปไตยก็จริงก็มีหลายแนวของความคิดด้วยเช่นกันใช่ไหมครับ แต่เขาก็เป็นประชาธิปไตยเช่นเดียวกันใช่หรือไม่ครับ ดังนั้น ภาษาไทยเขามีคำอยู่คำหนึ่งว่า ลางเนื้อชอบรางยา ท่านจะชอบพรรคไหนผมไม่ว่าเลยผมเคารพท่านชอบพรรคไหนรักพรรคไหนก็เลือกพรรคนั้นไปเลย ชอบเพื่อไทยเลือกเพื่อไทย ชอบก้าวไกลเลือกก้าวไกล ชอบประชาชาติเลือกประชาชาติ ชอบเสรีรวมไทยเลือกเสรีรวมไทย ผมจำไม่ได้หมดผมขออนุญาตเอ่ยชื่อแค่สี่มีพรรคเส้นได้ด้วยนะครับเอ่ยชื่อหน่อย กรุณาเถอะครับ เพื่อให้ภารกิจของฝ่ายประชาธิปไตยได้รับชัยชนะ ผมขอกราบเรียนไปยังพรรคประชาธิปไตยทุกพรรค และพี่น้อง ผู้รักประชาธิปไตยทุกคน เราไม่ทะเลาะกันได้ไหมครับ เราไม่ทะเลาะกันได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ผมกราบเรียนนะครับว่าถ้าเราทะเลาะกันเนี่ยใครดีใจครับ ใครดีใจครับ ใครดีใจ ไอ้พวกเผด็จการดีใจใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ท่านให้คำมั่นสัญญากับผมได้ไหมครับว่าเราจะไม่ทะเลาะกัน พูดตามผมนะครับเราจะไม่ทะเลาะกัน เราจะไม่ทะเลาะกัน เราจะไม่ทะเลาะกัน ชอบพรรคไหนเลือกพรรคนั้น ผมขออนุญาตการต่อนะครับที่ว่าผมดีใจเนี่ย เพราะผมเชื่อว่าหลัง 14 พฤษภาฝ่ายประชาธิปไตยได้จัดตั้งรัฐบาลอย่างแน่นอน ผมเชื่อของผมนะใครไม่เห็นด้วยกับผมไม่มีปัญหาเรามาถกเถียงกันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงมีสิ่งที่จะต้องทำที่ผมฝากพรรคการเมืองเอาไว้ก่อนที่ท่านจะขึ้นมาบนเวทีพูดจากับประชาชนท่านคงมี8ข้อที่อาจารย์ธิดาได้ยื่นไปให้ท่านแล้ว ก่อนอื่นผมพูดสรุปสั้นๆก่อน ผมกราบเรียนทุกพรรคการเมืองว่า กรุณานำเอาข้อเสนอและข้อเรียกร้อง ของคปช.ของอาจารย์ธิดา8ข้อไปทำให้สำเร็จนะครับ ปรบมือให้กำลังใจหน่อย แต่ผมจะลงรายละเอียดบางประการใช้เวลาประมาณสัก5 นาที นะครับประการที่หนึ่งผมเชื่อครับว่า พรรคประชาธิปไตยที่ได้ขึ้นมาเป็นรัฐบาลสิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คือต้องแก้ปัญหาเศรษฐกิจ เพราะคสช.และรัฐบาลสืบทอดอำนาจของพวกเขาทำประเทศชิบหายยับเยินเลยใช่ไหมครับ นี่มันโผล่มา 25.4 ล้านล้านแล้วนะครับ เฉพาะคสช.เนี่ยรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยนะพวกประยุทธ์เนี่ยทำเนี่ย10 ล้านล้านแล้วอ่ะ เพราะนั้นเนี่ยภารกิจแรกก็คือแก้ปัญหาเศรษฐกิจ แต่พี่น้องครับ ทั้งในอนุสรณ์สถาน และก็ทั้งดูการถ่ายทอดสดและทั่วโลกโปรด รับทราบอย่างหนึ่งท่านอาจจะเห็นด้วยกับผมหรือไม่ก็แล้วแต่ แต่ผมยืนยันนะครับประเทศไทยเนี่ยเศรษฐกิจเคยรุ่งเรืองเกินหน้ากว่าประเทศอื่นๆในเอเชียอาคเนย์จนสิงคโปร์หวาดกลัวหวาดวิตกและเกรงขามเป็นอย่างยิ่งก่อนหน้ารัฐประหาร 49 ใช่ไหมครับ ก่อนหน้า 49 อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรา มัวเมา หลับหูหลับตา ก้มหน้าก้มตาทำแต่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวมันก็เกิดแบบ 49 อีกอ่ะ ไอ้พวกบ้ารัฐประหารเขาทั้งหลายเนี่ยมันก็เข้ามายึดอำนาจแต่แล้วทำประเทศพินาศยับเยินไปใช่หรือเปล่าครับ ดังนั้นผมกราบเรียนพรรคการเมืองทุกพรรค นอกจากมุ่งหน้าในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจแล้วผมกราบเรียนพี่น้องและพรรคการเมืองต้องหยุดรัฐประหารให้ได้ครับท่านทำได้หรือไม่ครับ